สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูกระแตอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่สิบ ปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องการรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นในกิจวัตรประจำวันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เราจะมาเรียนรู้การรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นในชีวิตประจำวันกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า ความปลอดภัยคืออะไร ค่ะ ความปลอดภัยก็คือการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราค่ะ และเด็กๆคิดว่าความปลอดภัยสำคัญกับเราอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ การป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับเราค่ะ และก็การเล่นแล้วไม่ทำให้เราบาดเจ็บด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกระแตก็จะพาเด็กๆมารู้ถึงการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของเราให้สะอาดแล้วก็ปลอดภัยกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ร่างกายของเราจะต้องสะอาดและก็ปลอดภัยค่ะ โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง การอาบน้ำ การอาบน้ำทำให้ร่างกายของเราปราศจากเชื้อแบคทีเรีย และสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ตามร่างกาย เมื่อเราอาบน้ำทุกวันจะทำให้ร่างกายของเราสะอาดค่ะ สอง การแปรงฟัน เด็กๆจะต้องแปรงฟันประมาณวันละสามครั้ง หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว การแปรงฟันบ่อยๆ ยังช่วยให้ฟันของเราไม่ผุ และฟันของเราก็จะดูขาวแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ สาม ล้างมือ เด็กๆควรล้างมือทุกครั้ง หลังจากหยิบจับสิ่งของ และก็หลังจากการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ เรามาต่อกันข้อที่สี่ค่ะ รับประทานอาหารที่สุกและใหม่ เด็กๆจะต้องรับประทานอาหารที่ปรุงสุกและใหม่อยู่เสมอ และถ้าเราอยู่ด้วยกันหลายคน เด็กๆก็ควรนั่งเว้นระยะห่างกับผู้อื่นด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ห้า สวมหน้ากากอนามัย ก่อนออกจากบ้าน เด็กๆก็ควรสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่นกันค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูกระแตก็มีคำคล้องจองเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาท่องไปพร้อมกันเลยค่ะ ตื่นนอนแต่เช้า อาบน้ำแปรงฟัน มาทานข้าวกัน ก่อนไปโรงเรียน หนูจงตั้งใจ หัดอ่านหัดเขียน ฝึกฝนภาคเพียร จะเรียนเก่งเอ่ยต่อไปนะคะ คุณครูกระแตก็มีคลิปวิดีโอเสริมประสบการณ์ให้กับเด็กๆ ในการทำกิจวัตรประจำวันของเราเมื่ออยู่ที่บ้าน ให้เด็กๆรับชมกันค่ะ เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ความสะอาดเป็นพื้นฐานของการมีสุขภาพดี การดูแลความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า และของใช้ เป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญ เนื่องจากในชีวิตประจำวัน ทั้งอยู่ที่บ้าน และที่โรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆ ร่างกาย เสื้อผ้า ของใช้ จะสัมผัสกับสิ่งสกปรก ฝุ่นละออง หรือเชื้อโรคต่างๆ เด็กๆ จึงควรทำความสะอาดร่างกาย อาบน้ำให้สะอาดทุกวัน และก่อนที่จะรับประทานอาหารในทุกๆครั้ง เด็กๆควรที่จะล้างมือให้สะอาด การล้างมือมีกี่ขั้นตอนกันนะ เด็กๆพอจะจำได้หรือเปล่า การล้างมือมีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนค่ะเด็กๆ และนอกจากนั้นนะคะ ควรทำความสะอาดในห้องนอนทุกๆวัน จัดเก็บของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบ เปลี่ยนผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนเป็นประจำ เก็บกวาด และทำความสะอาดพื้น โดยการถูพื้นอย่างสม่ำเสมอ และในช่วงนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เด็กๆต้องหมั่นรักษาความสะอาดภายในบ้าน เพื่อให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสค่ะ สิ่งที่สำคัญเด็กๆจะต้องทำความสะอาดและจัดเก็บของใช้ภายในบ้านให้เป็นระเบียบ เพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษ หรือพาหะของโรคค่ะ และนอกจากนั้นเด็กๆควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่อับชื้น และเหมาะสมตามสภาพอากาศ เช่น อากาศร้อนให้ใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้เหมาะสม ส่วนอากาศหนาวให้ใส่เสื้อผ้าที่หนาๆเพื่อให้ความอบอุ่นกับร่างกายค่ะ สุดท้ายคือการอ่านหรือเขียนหนังสือในที่สว่างเพียงพอ เป็นการดูแลรักษาดวงตาให้ปลอดภัย การอ่านหนังสือหรือว่าการทำการบ้าน ไม่ควรอ่านหรือทำขณะที่กำลังอยู่บนรถด้วยนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อเด็กๆได้ฟังและดูคลิปวิดีโอการสอนในหน่วยนี้แล้ว เด็กๆได้รู้ถึงการรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น ในกิจวัตรประจำวัน ถ้าเด็กๆทุกคนปฏิบัติตามที่คุณครูกระแตกล่าวมานั้น เด็กๆก็จะมีความปลอดภัยจากการติดเชื้อ และโรคภัยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องปฏิบัติตนได้แน่นอนค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้คุณครูกระแตก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังในคลิปวิดีโอการสอนในครั้งนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย